you uh -huh. กรสุนทรเจริญอยู่วิทยาลัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมวัสดุสาขาอุตสากรรมวัสดุนะครับชั้นปีที่สี่สวัสดีค่ะชื่อนัทยาเกียรติงามนะคะทํางานอยู่สํานักงานบริหารวิชาการค่ะเป็นตัวเองค่ะจากของสุนทรการค่ะชื่อนางธรรมพามิชรพานค่ะมูอฝ่ายจัดการค่ะชื่อเอ็มอันนะคะเกษียณนะคะอยู่ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษาที่คณะพาลุศาอุตสาหกรรมค่ะเ็นกิจกรรมนี้จากช่องทางไหนคะ จากอีเมลมาหาอะไรครับเห <P oster> <P oster> ็นจากโปสเตอร์นะคะแนะนำกิจกรรมนี้คะ่ะได้รับการประชาสัมพันธ์จากทางยวฟิมนะคะแล้วก็มีทางอีเมลด้วยคะ่ะแล้วก็มีพี่ๆบอกมาว่าเออมันน่าสนใจนะค่ะ <P oster> ทำไมถึงสนใจกิจ,ก,จกรรมนี้ครับครับผม,มรู้จักชรชนแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปตัดครับเห็นตามห้างแล้วก็เห็นกิจกรรมที่มองก็เลยสนใจครับเพราะว่าเห็นจากโปสเตอร์แล้วเนี่ยดูว่าเป็นการที่พัฒนาบุคลิกภาพซึ่งมันเป็น กิจกรรมที่ดีมากอยากจะเปลี่ยนบุคลิกตัวเองให้ดูดีเดขึ้นและดูดีขึ้นค่ะไ,ไม่อยากให้ตัวเองเวลาลุกนุ่เนี่ยจะไม่ให้ตัวเองแบบหน้าสมศงสวยเลยก่อนเข้าร่วมกิจกรรมนี้รู้สึกยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบอยังไงคะชอบครับ ผมชอบที่พี่เขาจัดแต่งทรงผมให้ใหม่แล้วก็ได้แนะนำวิธีการจัดทรงผมผมชอบมากเลยค่ะเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทั้งเจ้าหน้าที่นะคะแล็นักศึกษานะคะได้มีส่วนร่วมนะคะในการเข้ามาทำกิจกรรมด้วยกัน,นประทับใจมากดูทรงผมจากการทรงผมที่เปลี่ยนมาเป็นเด็กขึ้นเลยชอบค่ะรู้สึกดีเพราะว่าบางาครั้งอ่ะก็อยู่หลังกล้องแล้วเราก็จะได้ดูภาพ อยากให้ห้องสมุดมีกิจกรรมแบบไหนอีกครับผมก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ครับรมาจะได้คนอื่นจะได้มีโอกาสแบบผมบ้างครับอาจจะเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆเขามาพัฒนาบกกุคลิกภาพที่ใช้เวลาม,มากกว่านี้ค่ะอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิกดขึ้นอีการก็อยากให้มีกิจกรรมในลักษณะนี้นะคะเพราะว่าการพัฒนาบุธธคลิกเป็นสิ่งที่สําคัญแล้วก็โดยเฉพาะน้องนักศึกษา กว่าเขาที่กว่าเขาจะรู้ว่าวิธีการวางตัวหรือว่าปรับประมุขคลิกอะไรยังไงเววน,นี่ยบางทีมันใช้เวลาถ้ามีตรงนี้เขาก็จะได้เตรียมความพร้อมนะคะ